สวัสดีครับผมสุขุมอสังหาครับผมวันนี้ผมอยู่กับพี่ปฏิวัติอสังหานะครับพามาชมบ้านเดี่ยว หลังมุมใช่ไหมครับพี่ปฏิวัติ
ครับ สวัสดีครับ ผมปฏิวัติครับ ทีมงานสุขุมอสังหานะครับ บ้านสวยๆครับ ผมที่นี่หมู่บ้าน Perfect Place ครับ หัวมุมทำเลดีหรูหราสวย งามมากครับ
ครับ
ชมด้านในได้เลยครับ สวยงามมากครับ
มีกี่ห้องนอนนะครับพี่3ห้องนอน3ห้องน้ำ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เนื้อที่
67 ตารางวาครับหัวมุมครับ
67 ตารางวาโอ้โหกำลังสวยเลยครับหลังนี้
ครับกำลังสวยเลยครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวไปดูรายละเอียดภายในกันนะคร
ไป คัรับ
บสวัสดีครับ
เชิญครับ
เป็นบ้านไทยใหญ่นะครับหลังนี้หมู่บ้านเพอร์เฟกต์เพลสรามคำแหง174นะครับเป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นหลังมุม สภาพยังใหม่มากนะครับน่าอยู่น่าอาศัยนะครับ detail ภายในบ้านนะครับก็ประกอบด้วย3ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับเนื้อที่67ตารางวาสำหรับหลังนี้ ในบ้านนะครับหน้าบ้านตรงนี้จอดรถได้2คัน พื้นหน้าบ้านปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วนะครับสวยงาม ด้านข้างฝั่งนี้นะครับก็ มีพื้นที่เหลือไว้จัดสวนได้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับผมสุขุมอสังหานะครับดูแลจัดการขายบ้านหลังนี้อยู่นะครับตัวจริงเสียงจริงครับชัดเจนครับหรือจะปรึกษาเรื่องสินเชื่อก่อนได้นะครับ ปรึกษาเรื่องสินเชื่อก่อนได้ฟรีนะครับผมบริการยื่นสินเชื่อให้ได้ทุกธนาคาร มาดูฝั่งนี้กันนะครับฝั่งนี้ก็ เป็นพื้นดินนะครับเอาไว้จัดสวนหย่อมได้อีกเยอะเลยนะครับตรงนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนเมนของหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวตามผมไปชมภายในบ้านกันนะครับ ห้องโถงชั้นล่างพื้นเป็นแกรนิโต้นะครับไซส์ใหญ่ 60x60 สีอ่อนๆนะครับ ผ้าม่านติดตั้งไว้ให้แล้วทั้งหลังห้องโถงจัดว่ากว้างมากนะครับหลังนี้ กินไปถึงตรงนี้เลยนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ 0959022479 นะครับ สุขุมอสังหา เดี๋ยวไปชมห้องครัวกันนะครับ ครัว built-in ไว้แล้วนะครับ เคาน์เตอร์ มีเตาแก๊ส มีเครื่องดูดควันแถมให้ นี่นะครับห้องครัว ซิงค์ล้างจานสแตนเลสนะครับ ถัดมาไปดูห้องน้ำกันหน่อยนะครับ หลังนี้โดยรวมมีทั้งหมด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะครับ ชั้นล่างมีห้องน้ำ1ห้อง ชั้นบนมีห้องน้ำ2ห้องนะครับ อันนี้จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างนะครับ โดยรวมสภาพยังใหม่นะครับ พร้อมอยู่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูห้องโถงนะครับ จากภายในบ้านออกไปหน้าบ้านนิดนึงนะครับ กว้างมาก นี่เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวตามผมไปชมชั้น 2 กันต่อได้เลยครับ ชั้น 2 ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ มีทั้งหมด 3 ห้องนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำ2ห้องนะครับ ชั้น 2 เดินขึ้นบันไดมาเลี้ยวขวาจะเป็นห้อง master room ของหลังนี้นะครับ ก็จะอยู่ด้านข้างของตัวบ้าน ยาวตั้งแต่ หน้าบ้านนะครับ ถึง ท้ายตัวบ้านนะครับ ห้องนอนห้องนี้ ก็จะมี terrace ออกไปหน้าบ้านนะครับ หลังนี้หน้าบ้านหัน ทิศใต้นะครับ เป็นบ้านเดี่ยวหลังมุมนะครับ เนื้อที่ 67 ตารางวา หมู่บ้าน Perfect Place นะครับ รามคำแหง 174 นี่นะครับ เป็นหลังมุมเลย ทำเลดีมากนะครับ หลังนี้ เป็นบ้านท้ายใหญ่ด้วย พื้นชั้นบนเป็นลามิเนตนะครับ ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบ ห้องนอนใหญ่เนี่ยจะมีห้องน้ำในห้องหนึ่งห้องนะครับ ห้องน้ำในห้องนอนจะเป็นห้องนี้ ห้องน้ำถือว่ากว้างมากนะครับ แล้วก็มีกั้น ห้องอาบน้ำไว้นะครับ เป็นห้องกระจก ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ 095 902 2479 สุขุมอสังหานะครับ ถัดไปนะครับ เดี๋ยวไปชมห้องถัดไป เดี๋ยวขวาตรงนี้นะครับ จะเป็นห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะครับ เป็นห้องน้ำส่วนกลางของชั้น2นะครับ ก็จะ อยู่ตรงโถงบันไดนะครับ ห้องนี้ก็ กว้างพอสมควรนะครับ จัดว่าไม่แคบนะครับ ห้องน้ำห้องนี้ ห้องน้ำข้างบนมี2ห้องมีในห้องนอนใหญ่1ห้องแล้วก็ตรงส่วนกลางตรงโถงบันได1ห้องนะครับไปดูห้องนอนถัดไปนะครับ ห้องนี้ก็ เป็นห้องที่2นะครับ อยู่โซนด้านหลังของตัวบ้าน ผ้าม่านติดตั้งไว้ให้แล้วนะครับทั้งหลัง หันกลับมาตรงนี้เดี๋ยวให้ดูโถงบันไดนิดนึงนะครับ ก็โถงบันไดดูโปร่งนะครับหลังนี้ นี่เลยนะครับ ถัดมาเป็นห้องนอนที่3นะครับ2กับ3เนี่ยอยู่ติดกันแต่ห้องที่3เนี่ยอยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้านนะครับเป็นห้องนี้ สีสภาพสียังดีนะครับใช้สีเกรดอย่างดีเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น มุมหน้าบ้านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องของผมไว้นะครับผมจะมีรีวิวบ้านคอนโดที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ